มามาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาดิ ขึ้นมาหายายมาขึ้นมา เร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยปิงกี้มอง ปิงกี้มองอ่ะลูกล่ะ ปิงกี้มองมา มา ขึ้นมาหายายมา มาเร็วสิมา มา มาขึ้นมา มา กี้มา กี้มาแล้วสิมาโอ้มามาขึ้นมาหายายมามาโอ้มามามาโอ้โอ้โอ้ใครใคร ใครใครจะขึ้นมาหายายใคร ใครใครขึ้นมาหายาย ใคร ใคร ปิงกี้เหรอ ปิงกี้เอ้ย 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 อะไรอะลูก กะทินอนแล้วเหรอ กะทินอนเหรอ ทิ ทิเอ้ย ไปอาบน้ำปะ <laughs> พอบอกอาบน้ำนี่ แรกเลยไปเปล่า โอ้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  โอ้อะไรล่ะปิงกี้เอ้ย ปิงกี้เอ้ยโอ้โอ้โอ้ดุบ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 อ่ะ มานี่มา ไป ไป กะทิ กะทิ โอ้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 ไปไหนไปไหน ไปไหนโอ้โอ้มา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 ขึ้นมาหายายมา มาโอ้ขึ้นมาหายายขึ้นมาหายายโอ้รักกัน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 อ่ะรักกัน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 เออรักกันรักกันเลยเลยรักกันเลยรักกันรักกันหอมกันหอมกัน รักกันรักกันรักกันหวัดดีกันหวัดดีกันคอยก่อนคอยก่อนเร็วๆคอยอย่าเล่นสิ คอย มาโอ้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 หายใจแหกๆเลยล่ะละโอ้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 นอน นอนใกล้ๆยายละละนอนใกล้ๆยายละ ไหน จริง อะไรเล่า อะไร ไอ้หนูน่ะอะไรเล่าไอ้หนูอะไรเล่าอ๋อจะเล่นอย่างเดียวเลย เล่นอย่างเดียวเลยล่ะ ละ แล้วหนูล่ะหนูไม่เล่นล่ะหนูไม่เล่นล่ะ หนูไม่เล่นล่ะ หนูจะนอนเหรอ โอ้โหเคลียร์มือเคลียร์มือเคลียร์มือไม่เล่นละไม่เล่นละเล่นเล่นกับพี่เขาเล่นกับพี่เขาดีกว่าเล่นกับพี่เขาดีกว่า ไม่เล่นละ เล่นกับพี่เขาดีกว่า หืม หืมแย่ แย่ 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 โอ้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  ตึงตึงตึง อะไรโอ้โอ้ดูสิ โอ้ขาเคลียร์เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ทำไมอ่ะ จะเล่นกับพี่ไม่ได้เลยเหรอเคลียร์เลยล่ะหืม ฮะเคลียร์ละ โอเคลียร์ละเออ เออมืดไปหมดเลยมืดไปหมดเลย มืดไปหมดเลย มืดไปหมดเลย